สวัสดีสบายดีพี่น้อง พบพ้อกับสาวสายคือเก่าเด้อเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาวสายสิเฮ็ดกับข้าวกินแลงคือเก่าพี่น้องหลังเลิกงาน มาเบิ่งนำกันว่าสาวสายสิเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องเฮ็ดเมนูหยังเนาะ มื้อนี้ก็มืดแล้วพี่น้องมื้อนี้สิสิสองทุ่มแล้วเนาะ เลิกงานช้าแล้วมื้อนี้เฮ็ดกินช้า มื้อนี้สาวสายสิเฮ็ดเมนูปลาเนาะพี่น้องปลานิล มาเบิ่งนำกันว่าสาวสายสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะปลานิล นอกจากต้มจากแกงจากลาบจากอิหยังหลายอย่างแล้วพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ส่วนโครงมันก็มีเนาะพี่น้อง มีหัวมีโครงโตมันนั่นแหละพี่น้อง สิต้มซดน้ำเนาะ หม้อพดเลยพี่น้องเอาลงเลย หม้อก็น้อยๆหนึ่งเนาะพี่น้อง อันโครงมันบ่ได้หลายเนาะ โครงมันปลาตัวเดียว ต้มน้ำพอเจาะ ใส่น้ำหลายก็บ่แซ่บ อุ๊ย รู้สึกว่าน้ำน้อยเดะนี่สิเติมน้ำเนาะพี่น้อง เติมน้ำก่อนพี่น้อง น้ำมันน้อย ใส่อันน่ะข่าแล้วก็ใบมะกรูดลงไปนำหลัง หม้อฟดจั่งค่อยมาปรุงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปหั่นปลากันไว้ท่าก่อนเนาะ เราสิคั่นปลา คั่นมะ น้ำมะกอก น้ำมะกอกสุกคั่นปลา แล้วก็สิไปก้อยพี่น้อง กันพี่น้องว่าสาวสายสิเฮ็ดเมนูหยัง อันนี้ก็คือปลาที่สาวสายให้บ่าวสอนไปซื้อมาอยู่ตลาดสดเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นแล่มาแล้วเนาะ เมนูมื้อนี้ก็คือก้อยปลาพี่น้อง ก้อยแบบแห้ง ก้อยปลาแบบลาวลาวบ้านเรานั่นแหละ ใส่มะกอกเด้อพี่น้อง ช่วงนี้มะกอกกำลังมี มะกอกอันน่ะ เพิ่นเอิ้นมะกอกป่าเนาะ ใส่ตำบักหุ่งน่ะพี่น้องหอมหอม สิคั้นใส่ปลาเนาะ เดี๋ยวเรามาซอยปลากันก่อนพี่น้อง หั่นปลาให้มันเป็นตอนน้อยน้อยก่อนเนาะ มาพี่น้อง บัดนี้สาวสายก็สิมาซอยปลา ซอยก็แล้วแต่ไผมักเนาะพี่น้อง ตอนน้อยตอนใหญ่ตอนหนาตอนบาง แล้วแต่เนาะ แตกต่างกันไป แต่สาวสายนี่ว่ามักตอนใหญ่ใหญ่บางบางพี่น้อง เวลาคั้นมันจั่งค่อยเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ เพิ่งสิเคยเฮ็ดเป็นครั้งแรกเด้อพี่น้อง อยู่บ้านก็มีแต่พ่อเฮ็ดให้กินเนาะ เมนูปลานี่พ่อถนัดเลย ก้อยปลาครั้งแรกพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันว่าสิเป็นแนวใด หน้าตาสิออกมาแนวใดเนาะ ซอยประมาณนี้แหละพี่น้อง ตอนใหญ่ๆบางๆ สาวสายมัก ก้อยปลาแบบลาวลาวบ้านเราพี่น้อง บ่รู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นสิเฮ็ดคือกันบ่ ก็ท่าเบิ่งท่าชมวิธีของสาวสายเนาะพี่น้อง ก้อยปลาแบบลาวลาวแบบบ้านนอกเรานั่นน่ะ บ่รู้ว่าฝั่งลาวกับอีสานเพิ่นสิก้อยคือกันบ่เนาะ แต่ละบ่อนแต่ละท้องถิ่นเพิ่นก็อาจสิบ่คือกันเดะพี่น้อง ปลาที่สาวสายเอามาเฮ็ดนี่ก็เป็นปลานิลพี่น้อง อ่ะ ได้แล้วพี่น้อง อันนี้เป็นส่วนหนังท้องมันเนาะ บางคนเพิ่นก็ว่าแซ่บ ยำกึดกึดค่ะ เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวสาวสายสิคั่นมะกอกกันเลยเนาะพี่น้อง คั่นส้มเนาะ ปาดมะกอกใส่เลยพี่น้อง มะกอกนี่ก็ต้องเป็นมะกอกสุกเด้อ มันจั่งสิค่อยมีรสส้มมีน้ำแหน่เนาะ ถ้าแบบว่าเอาตัวดิบมาคั้นมันบ่ค่อย เนื้อนี่มันบ่อยากค่อยอยากออกพี่น้อง ต้องเอาแบบสุกมาคั้นส้มเนาะ ใส่ตำหรือว่าใส่หยังก็ต้องเอาแบบสุกแหละพี่น้อง ใส่สองลูกพี่น้อง ก้อยปลาใส่มะกอกนี่แซ่บสุดแล้วพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วคิดฮอดบ้าน อยากเมือถ่ายคลิปอยู่บ้านก็สิมีคนเบิ่งอยู่บ่พี่น้อง เมือถ่ายแบบวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนานั่นน่ะ แล้วก็สิใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่ให้มัน เพิ่นว่าให้ซี้นปลามันหันเนาะ จักหน่อยพี่น้อง แล้วก็คั้นเลยบัดนี้ คั้นแบบนี้เลยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อเนาะ ในการใช้มือ มันก็ต้องแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเนื้อปลาที่สาวสายคั้นแล้วพี่น้อง สาวสายสิเอาไปลวกน้ำจักหน่อยเนาะ สิก้อยสุกเนาะ บ่ได้ก้อยดิบเด้อเนาะ บ่กินดิบ ลวกใส่กระชามแหละพี่น้อง สิตักน้ำต้มลวกหน่อยหนึ่ง แล้วจั่งค่อยมาก้อยเนาะ ลวกประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็สิก้อยเลยเนาะ อันดับแรก ใส่แป้งนัวลงไปพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ก็บ่แซ่บ ตามด้วยพริกขั่วพี่น้อง สิเฮ็ดเผ็ดๆแหน่จักหน่อย บ่าวสอนกินเผ็ด อ่ะ แล้วก็ตามด้วยปลาร้าหน่อยหนึ่ง บ่พอค่อยเติมใหม่เนาะปลาร้า ข้าวคั่วพี่น้อง ขาดบ่ได้เลย เพื่อความหอม แนวนี้บ่
นั่นแหละ
ชิมดู
หอมเพิ่มรู้ใจสินะ
อ่ะ นึ่งให้น้ำปลาน้ำปลามาใส่ก่อน
มันเค็ม
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้อง อ่าปลามันสุกโพดมันสิเปื่อยบ่ บ่เปื่อยดอก ใส่หอมพี่น้อง ใส่ผักชีแล้วก็หอมเปรย์แล้วก็ผักบัว ลืมลืมซอยอันลืมหั่นหอมไว้ อันนี้หอมเปรย์เนาะ แล้วก็ สะระแหน่พี่น้อง ผักเถิม บ้านสาวสายก็ได้ เอิ้นผักเถิม ผักเสริมบ่ อันเดียวกันนั่นแหละ นี่เนาะ ใส่ให้มันหอมจักหน่อย แล้วก็สิหั่นพริกใส่นำ เพิ่มสีสันเนาะพี่น้อง แล้วก็ คนใหม่อีกรอบ อืม เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปจัดจานไปกินข้าวกันเลยพี่น้อง เป็นไดหน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บเนาะ นี่ก็คือผักที่จะไปกินกับพี่น้อง ใบมะกอก ไผแหน่เคยกิน แซ่บเลยพี่น้อง หวานหวานมันมัน สิเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนมันเนาะ กินกับลาบกับก้อยนี่เข้ากันพี่น้อง แล้วก็มะเขือเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปล้างผักกันเลยเนาะ แล้วก็มักถั่ว ไปไปล้างผัก ลาบปลา เอ้ย ก้อยปลาพี่น้อง หน้าตาสีสันก็ผ่านอยู่บ่เนาะ อันนี้ก็คือผักเราสิไปกินกับพี่น้อง มีหมัก มะเขือ หมากถั่วแหล่ หมากกระถิน แล้วก็ยอดมะกอก ผักกะโดน มีแต่แนวแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ตักใส่ถ้วยใส่จานไปกินข้าวกันเลยเนาะพี่น้อง หิวแล้วตอนนี้ จักเป็นอะไรพี่น้อง ก้อยปลาครั้งแรกเนาะ ความรู้สึกว่าบ่อยากแซ่บปานใด นี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นจั่งใดผ่านบ่ พี่น้อง ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกัน ก้อยปลาแซ่บแซ่บกับผักแกล้มหลายหลาย ผักมาเป็นสวนเนาะพี่น้องมื้อนี้ ไปไปกินข้าวนำสาวสาย บ๊ายบายพี่น้อง สาวสายขอตัวลาไปกินข้าวก่อนเด้อเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจ เบิ่งคลิปแบบบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า